ถ้าดังเปี้ยงเปี้ยงไงจะไล่ใครออก
วิ่งอะไรคนแรกวิ่งอะไรคนแรก
โอเค โคตรแสบเลย เอ็มไปลอยหน้าป่ะมึงอะไรคนแรก แม่ได้ดังใจจริงๆ
ทำไมอ่ะจะกอดแม่หนู ไม่ได้
เออเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนหน้าเหมือนเธอเลย
จะพาจะโกจะพา จะพาจะเคจะพโพจะพาจะพาจะบอกเว้
ก็เปลี่ยนได้
โอ้ยทำไมลุงปาร์คมาแล้วเป็นเงี้ย ใช่
ไปเอาสายไฟช็อตไข่ไว้ด้วย
เออ มองอยู่เออ
ถ้าหนูคิดนะนี่ล่วงไปนี่ไปโอ้โหแล้วล่วง
อ่ะทำหน้าดีๆหน้าหล่อๆอ่ะขอยิ้ม20สักรูป ยิ้ม20
เออเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนหน้าเหมือนเธอเลย
จะพาจะโกจะพา จะพาจะเคจะพโพจะพาจะพาจะบอกเว้โอ้หน้าเดียวเลย
ก็เปลี่ยนได้ ก็เปลี่ยนได้ ก็เปลี่ยน
จะพาโตจะพา จะจันเท จะพาโตจะพา อ่ะมายากลเปลี่ยนหน้า
อุ้ยไม่ได้
ของเบลก็มี
ไป
ของเบลก็มีเดี๋ยวก็ตีไข่แตก
เอาหัวเข้าไปเดี๋ยวล้มไอเดี๋ยวล่วงไปเร็ว
ยังขายไม่เสร็จเลย
อะไรจะเข้า
เออยังถ่ายไม่เสร็จเลยเออ
จะเข้ายังไงแล้วเดี๋ยวล่วง
ก็ ตีไข่เร็ว
ไปเร็วมันเข้าเอง ไปเข้าหัว เอาหัวไปก่อน หัวมุดหัวไปหน่อย
แล้วเขาคิดยังไงวันนี้ใส่ชุดมาทุกคน ได้เลย
เอ้ย
พูดเอาเบลเอาเบลเอาเบล เอาไข่มาให้กินก่อน เอาเบลเอาเบลน้องบอกว่าเอาไข่มาให้หนูกินก่อน
เอ็มเดี๋ยวมันง่ายท้อง
ปีศา
อ๋อไม่เอาจะไปเล่นกับพี่ปอย
ทำไมอ่ะจะกอดแม่หนู
เออ
ไม่ได้ ไม่ใครทำอะไรเลย
แล้วแฟนที่
เดี๋ยวครับ
เอ็ม ถ้าดังเปี้ยงเปี้ยงไงจะไล่ใครออก
วิ่งอะไรคนแรก
โอเค
ไม่เก็บเอาเบลไว้หน่อยหรอ
กลับไปเล่นกับลูกกลับไปเล่นกับลูกเถอะ อาเบลกลับไปเล่นกับกลับไปเล่นกับลูก
อ๋อจะกลับไปกอดพี่ปอย
กลับไปเล่นกับวัดตันเถอะ
จะกลับไปกอดพี่ปอย
ทำไมอ่ะ
ไปเล่นกับพี่ปอย
พี่ดี
ฮัลโหลปอยเหรอจะกลับไปกอดพี่ปอย
เอาเบลคุยเบลคุยอยู่เบลคุยอยู่
จะกลับไปหาพี่ปอย
โอ้ยทำไมลุงปาร์คมาแล้วเป็นเงี้ย ใช่
ไปเอาสายไฟช็อตไข่ไว้ด้วย
เออ มองอยู่เออ
ไปแล้วนะ
ครับไปกลับไปเล่นกับลูก
โคตรแสบเลย เอ็มไปลอยหน้าป่ะ มึงอะไรคนแรก แม่ได้ดังใจจริงๆ